ของเล่นของใช้ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอ จะพาน้องๆ มารู้จักกับของเล่นของใช้ของเรา ซึ่งของเล่นมีอยู่หลากหลายชนิด เราไปรู้จักของเล่นที่พบได้บ่อยๆ และมีขายตามท้องตลาดทั่วไปกันก่อนนะครับ ประเภทแรกเป็นของเล่นประเภทที่ทำมาจากพลาสติกแข็ง มีสีสันสวยงาม หลากหลายแบบ เช่น รถแบบต่างๆ เครื่องครัวชิ้นเล็กๆ เครื่องดนตรี ตัวต่อเลโก้ บ้านตุ๊กตา ตุ๊กตารูปคน ตุ๊กตารูปสัตว์ ลูกบอล และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ประเภทที่สอง ของเล่นประเภทผ้า ส่วนมากจะเป็นตุ๊กตาต่างๆ เช่น ตุ๊กตารูปสัตว์ต่างๆ กระเป๋ารูปสัตว์ หมอนรูปสัตว์ และอื่นๆ น้องๆครับ การเล่นตุ๊กตาที่ทำจากผ้ายัดเส้นใยต่างๆ ต้องระมัดระวังในการเล่น อย่าให้ถูกน้ำ เลอะฝุ่น เลอะโคลน เพราะจะทำความสะอาดได้ยากมากนะครับ ประเภทที่สาม เป็นของเล่นที่ทำจากไม้ เช่น ไม้โยก ตัวต่อจิ๊กซอว์ และอื่นๆ ประเภทที่สี่ เป็นของเล่นที่ทำจากกระดาษ เช่น ตัวต่อจิ๊กซอว์รูปภาพ โมเดลจำลองรูปบ้าน แผ่นเกมการศึกษา และอื่นๆ ประเภทที่ห้า ของเล่นพื้นบ้าน เช่น ม้าก้านกล้วย ของเล่นกะลามะพร้าว หนังสติ๊ก และอื่นๆ ตามภูมิภาคต่างๆนะครับ น้องๆครับ การเล่นของเล่นทุกชนิด น้องๆต้องรู้จักแบ่งปันให้พี่ หรือน้อง และเพื่อนๆเล่นด้วย จะทำให้เราเล่นของเล่นได้อย่างสนุกสนาน มากกว่าการเล่นอยู่คนเดียวนะครับ และน้องๆครับ น้องๆต้องเล่นของเล่นด้วยความระมัดระวัง เล่นให้ถูกวิธี น้องๆไม่ควรที่จะขว้าง ปา หัก ฉีก ทุบ ทำลายของเล่น เพราะจะทำให้ของเล่นชำรุดเสียหาย แล้วน้องๆก็จะไม่มีของเล่นดีๆสวยๆไว้เล่นอีกต่อไป น้องๆครับในการเล่นของเล่นน้องๆจะต้องดูแลรักษาของเล่นให้สะอาดปลอดภัยจากเชื้อโรคน้องๆจะต้องไม่นำของเล่นเข้าไปอมไว้ในปากเพราะอาจจะทำให้ติดคอทำให้น้องๆได้รับอันตรายมากนอกจากนั้นยังจะทำให้ของเล่นเราสกปรกมีกลิ่นเหม็นเมื่อของเล่นสกปรกก็จะไม่มีใครอยากเล่นกับน้องๆนะครับ น้องๆครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อน้องๆเล่นของเล่นไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนเมื่อเลิกเล่นแล้วน้องๆจะต้องเก็บของเล่นเข้าที่ไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามเพื่อให้เกิดความสะอาดและสะดวกเมื่อเราจะนำของเล่นมาเล่นในวันต่อไปนะครับ เมื่อน้องๆรู้จักของเล่นแล้วต่อไปเราไปดูของใช้ในชีวิตประจำวันของเรากันนะครับ น้องๆครับของใช้ประเภทแรกที่น้องๆจำเป็นต้องใช้คือเครื่องแต่งกายต่างๆเช่นชุดนักเรียน ชุดใส่เที่ยว ชุดใส่เล่น ชุดใส่นอน ถุงเท้า รองเท้านะครับ ของใช้ประเภทที่สองก็คือของใช้ที่น้องๆต้องใช้ทำความสะอาดร่างกายอยู่เป็นประจำเช่นผ้าเช็ดตัว แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่แชมพูสระผมนะครับ ของใช้ประเภทที่สามคือของใช้ที่น้องๆต้องใช้สำหรับในการนอนหลับพักผ่อนเช่นที่นอนผ้าปูที่นอน หมอนปลอกหมอน และผ้าห่มนะครับ ของใช้ประเภทที่สี่ก็คือของใช้ที่น้องๆต้องใช้สำหรับรับประทานอาหารเช่นถ้วย จานชาม ช้อนแก้วน้ำนะครับ และของใช้อื่นๆอีกหลายประเภทที่อยู่ภายในบ้านโดยของใช้เหล่านี้น้องๆจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้เช่นตู้เย็น โซฟา โต๊ะ เก้าอี้ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ และอื่นๆอีกมากมายหลายอย่างนะครับ น้องๆครับในบ้านของน้องๆแต่ละคนอาจจะมีของใช้แต่ละประเภทไม่เหมือนกันนะครับ น้องๆลองสังเกตในบ้านตัวเองว่ามีอะไรอีกบ้างที่พี่มะตูมไม่ได้พูดถึงในบทเรียนนี้นะครับ น้องๆครับไม่ว่าจะเป็นของใช้อะไรก็ตามสิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง ใช้แล้วต้องทำความสะอาดเสมอ ใช้แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ถ้าน้องๆทำตามที่พี่มะตูมแนะนำทุกวัน น้องๆก็จะเป็นเด็กดี เป็นเด็กน่ารักของทุกๆคนตลอดไปนะครับ